น้องพลอย ลูกสาวเท่ง พาแฟนเปิดตัวกับพี่ชายครั้งแรกงานนี้เกือบมีเรื่อง ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆ สำหรับน้องพลอย มงกุฎเพชร ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อเท่ง โดยล่าสุดน้องพลอยได้ทำคลิปแกล้งพี่ชายโง่เฮง โดยก่อนหน้านี้โง่เฮงได้ทำคลิปแกล้งทำแมวของน้องพลอยหาย และมาคลิปนี้น้องพลอยจึงให้แฟนปลอมๆมาเปิดตัวกับพี่ชาย ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ที่ช่องของโง่เฮง ซึ่งโดนยึดโดยน้องพลอย และพาแฟนมาเปิดตัวครั้งแรกซึ่งในคลิปนั้นน้องพลอยพาหนุ่มมัดกวนมาพูดจายียวน ไม่เข้าหู บอกว่าอาหารร้านนี้ไม่ค่อยอร่อย อยากที่จะกินในห้างมากกว่า และพูดลามไปถึงพ่อเท่งว่าตัวจริงจะฟันเหยินเหมือนในทีวีหรือไม่ ทั้งนี้หนุ่มมัดกวนคนดังกล่าวยังทักโง่เฮงว่าเตี้ยอีกด้วย โง่เฮงถามน้องแล้ว ถึงกับบอกว่าไอ้นี่มึงแคส เอ็ม วี มึงจะเอานางเอก เอ็ม วี อีก ไอ้ห่า แล้วกวนตีนด้วย บอกกูเตี้ย จนสุดท้ายน้องพลอยต้องเฉลยว่าตอนนี้เป็นการถ่ายคลิปแกล้งพี่ชายเท่านั้น พอรู้ความจริงโดนแกล้ง พี่ชายถึงก็บอกกูว่าแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ